إسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن.
I look, I look, I look, I see. I see a world of beauty. I touch, I touch, I touch, I feel. I feel the world around so real. And everything I do, I dedicate to you. 'Cause you made me, I am for you. I listen, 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 I hear. I hear the words of God so clear. I read, I read, I read, I know. It helps my knowledge grow. And everything we do, we dedicate to you. 'Cause you made us, we are for you. I listen, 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 I hear. He sent the prophet to show us the way. He made religion perfect that day. Peace be upon him, upon him we pray. Salatullah wa salamu alayhi. I sleep.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ท่านผู้ชมครับตามรอยอิบนุเอาฟนะครับท่านผู้ชมคงจะได้เห็นภาพนะที่เราเริ่มต้นรายการมานะครับจากที่เรา พาท่านผู้ชมนะครับ ชมบรรยากาศสองข้างทาง ของถนนรามคำแหงแล้วเข้ามาในย่านชุมชนซอยรามคำแหง ห้าสิบสาม ข้ามคลองมาซึ่งมีมัสยิดนะครับมัสยิดนี้เรียกว่ามัสยิดวัดตึกนะครับเป็นคำที่แปลกมากนะครับหลายๆคนบอกเอ๊ะมัสยิดมันชื่อวัดตึกนะครับแต่ก็เป็นมัสยิดที่ พี่น้องที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดมาอาศัยอยู่ที่นี่เป็นจำนวนมากโดยเฉพาะยิ่งพี่น้องที่มาจาก จังหวัดทางภาคใต้นะครับ
ครับ
แล้วก็ จากปากซอยมาจนกระทั่งถึงจุดที่เรานั่งอยู่นี้เนี่ยท่านจะเห็นว่ามีร้านรวงต่างๆนะครับอยู่รายล้อมนะครับไปพร้อมๆกับที่พักอพาร์ตเมนต์นะครับเป็นพันๆห้องแล้วก็มีร้านชาอยู่หลายร้านชาทีเดียวนะครับแต่ว่าร้านชาที่เรานั่งอยู่นี้เป็นร้านชา ที่ชื่อว่าชาหอม แล้วเจ้าของร้านเนี่ยก็ไม่ใช่ใครเลยนะครับ เป็นคนที่จะบอกว่า เป็นคนในครอบครัวของเราเองนะครับตอนตอนนี้เป็นรายการที่ค่อนข้างจะรู้สึกเขินมากนะอาจารย์นะที่ที่มาทำรายการ
ครับ อืม
เอ่อคนที่เราคุ้นเคยนะครับ แต่ว่าไม่ทำไม่ได้เพราะว่ารายการเพราะว่าร้านรายการของเราเป็นรายการที่เราสร้างอาชีพ
ครับ
นะให้กำลังใจคนทำงานทำมาหากินแล้วก็สร้างงาน ร้านชานี้เป็นร้านชาที่แตกจากจากที่ร้านอื่นก็เพราะว่าเป็นร้านที่สร้างอาชีพให้กับเด็กกำพร้าด้วยนะครับสมกับที่เขาเป็นคนที่ทำงานเพื่อเด็กกำพร้ามากว่า สิบห้า ปี
ครับ
คุณอับดุลรชีดสุวรรณดีเจ้าของร้านชาหอมประจำซอยรามคำแหง ห้าสิบสาม ครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ รู้สึกตื่นเต้นมากเลยเมื่อมีกล้องมาจ้องอยู่
อ่าเป็น
แล้วก็
ทั้งๆที่ออกกล้องทุกวัน
พบกับ พบกับดารา <laughs> ตามรอยอิบนุเอานะฮะเราเฉพาะยิ่งเพื่อนผมมานั่งใกล้ๆเสื้อแบงคอกฮาลาน
ครับ อ่า เนี่ยนะฮะ
นะฮะแบงคอกฮาลาน
เขามีสามแว่นผมต้องใส่อีกแว่น
ครับก็
อาจารย์อาจารย์อุบักนี่ก็เป็นเอ่อเป็นคู่หูผมนะครับ
ฮะ ครับ
สังเกตเสื้อตัวนี้ไหมครับ
ฮะอันนี้
ปกติไม่เคยใส่ไปไหนนะแต่ว่าเวลารู้ว่ามาออกรายการที่นี่เนี่ยนะครับใส่
นี่ครับ ครับ
ใส่ไปเลยวันนี้ใส่ไปเลยครับ
เสื้อตัวนี้มา
ผมเขาชวนผมตั้งแต่ห้าโมงเย็น
รอ
นัดถ่ายสองทุ่ม
วันนี้ดีใจมากไงที่ได้มาร้าน
นะฮะเขาตื่นเต้นมากเลย
ครับ
ครับผมมาร้าน
นะ
อืม
มาแล้วผมก็ยินดีนะฮะที่ที่ทีมงานพวก
ร้านพี่ชายพวกเรา
ครับ
เราได้ได้มาเยี่ยมเยียนจริงๆแล้วเนี่ยทีมงานยะตีมเนี่ยเขาหมุนเวียนกันมาประจำ
อืม ครับผมเรียนมาประจำอยู่แล้ว
นะครับมาทานอาหารมา
เรียกว่าเป็นที่สิงสถิตนะ
นั่งคุยกันนะฮะที่นี่เนี่ย
อืม
อาจารย์ชรีฮะจะเป็นที่ที่สอนหนังสือด้วยนะ
อืม
ผมจำได้ภาพของอาจารย์อดัมพรภาพงามเนี่ยเขามานาซีฮะ
ที่นี่เลยนะฮะ
นักศึกษาน้องๆเขา
ครับ
ก็นี่ฮะตั้งวงฮะลากอกันแล้วก็พูดคุยกันเรื่องศาสนา
อ๋อ อืม อื
ครับ
ได้เวลาทานน้ำทานอาหารอะไรก็คุยกัน
ม
ครับ
ครับ
ที่นี่เนี่ยเป็นร้านที่เปิดโอกาสให้นั่งยาวที่สุดเท่าที่จะนั่งได้
ปิดกี่ทุ่มนะฮะ
ปิดเที่ยงคืนฮะเที่ยงครึ่ง
เที่ยงคืนเลย
คืนเลย
เที่ยงครึ่ง
เปิดตั้งแต่
สี่โมงเย็น
สี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืน
ครับก็นั่งได้เลยตลอด
ครับ
นักศึกษาเลิกเรียนมาก็มานั่งทานอาหาร
ครับผม
ครับ
มีทั้งเครื่องดื่มมีทั้งของทานเล่น
อ่า
อ่าแล้วก็อาหารหนัก
อา
อาหารหนักมีนะ
บางคนก็มานั่งติวหนังสือ
ครับ
ครับ
บางคนนัดพบ
อ่า
ครับ
พอมีที่จอดรถจอดราสะดวกซึ่งจริงๆแล้วซอยห้าสามเนี่ยเป็นซอยที่หาที่จอดรถยากนะ
ครับ
นะแต่ว่าจุดเด่นของร้านชาหอมเนี่ยคือมีที่จอดรถ
ครับ
ร้านชาหอมเนี่ยได้ยินชื่อนานแล้วนะ
อ่า
นี่มาจากไหนจ๊ะ
ตอนงานเด็กกำพร้าเนี่ยโหเป็นร้านที่ทำเงินแบบเขาแข่งกันเลยนะกับร้านอะไรอีกร้านหนึ่งอะไรไฮโซไฮโซนะ
ครับผม โซ
อ่า
น้ำใสไฮโซสิ
น้ำใสไฮโซ
น้ำใสไฮโซเอ้าคุณ
อ่ะเออเขาแข่งทำยอดกันเลยนะครับ
อ๋อบางมูฮัมหมัดเรานี่
ครับ
เออแข่งทำยอดกัน
นี่เข้ามาหรือเปล่าวันนี้
ไม่ได้มา
ไม่ได้มา
เอ่อเป็นการแข่งขันทำความดี
ทำความดีนะฮะนะ
ทำความ
ครับครับ
นานยังทำนานยังร้านเนี้ย
ทำชาหอมมาเนี่ยประมาณสี่ปีนะฮะ
สี่ปี
เดิมเนี่ยเราตั้งอยู่ชายถนน
ครับ
นะครับ
อ๋อ ครับ
ตั้งอยู่ชายถนนด้านนอก
เฉพาะโซนด้านนู้นอย่างเดียว
ครับด้านด้านหน้าเอ่อ Family เนี่ยนะครับ
ครับ ฮะ
ครับ
เอ่อเมื่อฝนตกก็ยกโต๊ะหลบฝนอะไรทำนองนั้นนะฮะ
ครับ
ตอน
อืม
ครับเนี่ย
ตอนสี่ปีนี่ชาหอมหรือยังฮะ
เอ่อหอมมาตั้งแต่ต้นเลยฮะ
หอมหอมตั้งแต่ต้นเลย
อ๋อแล้วต้นเลย
ครับมา
ชาหอมต้นต้นแล้ว
วันนี้โดนโดนน้ำใสแซวนะฮะโดนเข้าไปดอก
ก็เลยเรียกชาหอม ทำทำไมถึงชื่อชื่อชาหอม
นี่ร้านชาหอมแต่ว่าขายสเต็กด้วยนะครับ
ครับ ฮะ
อืม
ก็จะมีเมนูสเต็ก
ครับผม
นี่
ครับผม
นะครับ อ่า
นี่เป็นแม่แบบเป็นต้นแบบของร้านมุมกินเลยนะครับเนี่ย
นี่นะฮะที่นี่เลยนะต้นแบบเลยนะ
<chuckles> คุยหลายร้านแล้วกัน
เออ มุมกินก็แตกออกมาจากชาหอมอะ
ครับอ่าช่วยกัน
ช่วยกันนะ
<chuckles>
ช่วยกัน
ช่วยกัน
ครับ
ทำไมถึงชื่อชาหอม
เออ ไม่ใช่ชาหอม
เออ
ชื่อชื่อแปลก
เราก็ชื่อร้านเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องเป็นเป็นชื่อเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ครับผม
อา
อ่า
การตั้งชื่อร้านเนี่ยนะครับอย่างน้ำใสไฮโซเนี่ย
ครับ อ่า
นะฮะใครได้ยินเนี่ย
อย่าไปพาดพิงเขา อย่าพาดพิงเขา
ฮะ
อืม
อ๋อมุมกินก็ได้อ่ะเห็นไหม
อ่าผมกินใช่ไหมอ่า
มุมกินก็ได้นะครับก็ก็
ครับ
ก็รวมหลายร้านเลยนะ
มันจะมันจะเป็นแรงจูงใจให้ให้ลูกค้าเนี่ยเข้าไปหาว่า
เอ๊ะทำไมถึงหอม
อยากจะลองอ่าใช่ไหมฮะ
มันหอมยังไง เออ มันหอมยังไง
นะ
เพราะชาเนี่ยเขาไม่ได้กินที่รสชาติที่ลิ้นอย่างเดียวชามันต้องมาที่จมูกด้วย
ครับ
ต้องต้องได้กลิ่นด้วย
ครับ อ่าใช่
อืมครับ
อืม
นะแล้วก็
ใช่ไหมครับ ก็เลยตั้งชื่อว่าชาหอม
ฮะ
ใช่
ตอนนั้นตอนที่ตั้งร้านผมจำได้ว่าหลายปีมานะ
สี่
กี่ปีแล้ว
ฮะสี่ปีฮะ
สี่ปี ตอนนั้นเนี่ย เอ่อ ชาชักนี่กำลังเป็นที่นิยม
ครับ
นะ กำลังมา ชาชักกำลังมาเลย แล้วชาชักเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น เอ่อ เครื่องดื่มของพี่น้องทาง ทาง ทางภาคใต้
ครับ
แล้ว เอ่อ บังโรชิตซึ่งไม่ใช่คนทางภาคใต้เนี่ย
อืม
ไปได้สูตรอย่างนี้มายังไง
ก็มามันเนื่องจากว่าเราเนี่ยเดินทางไปทางภาคใต้กันบ่อยนะ
อืม
ตอนนั้นเนี่ยพาพี่น้องทัวร์ไปอะไรนะ
ครับ อ่า
ลังกาวีเนี่ย
ใช่ ๆ พาทัวร์
อ่า ไปกินทานอาหารเช้าที่สตูลอ่า
สตูลสตูล
อืม
ก็แวะเอ๊ะร้านพวกกันเอ่อชาเขาอร่อยนะไม่เคยกินชาอร่อยอย่างนี้มาก่อนเลยอ่ะ
อ่า
อา
นะ
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่า อยากจะขายบ้าง
ครับ
นะ
อืม
แปลกไหมอยากจะขายบ้าง
อ๋อนี่จุดเริ่มต้นคือไปลังกาวี
ครับ
อืม
เออคือมันอย่างนี้ด้วย
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยเราหอพักตึกอพาร์ตเมนต์เราดูแลอยู่เนี่ยนะครับ
อืม
เอ่อ ในช่วงค่ำคืนเนี่ยก็จะมีนักศึกษาบางท่านเนี่ยเขาก็นิยม
ครับ
รสชาติของสุรานะ
อืมโอ้โหนี่จุดสำคัญเลย
ใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่าเขาเขาก็มานั่งทานกันหน้าตึก
นะเปลี่ยน
อืม
เนี่ยนะครับ
เปลี่ยนความคิดไปเลยนะ
พอพอเรามาบอกเขาเลิกทานเขาก็อ่าหยุดไปแต่พอเราเข้าบ้านนอนเขาก็มาทานอีก
หมายถึงที่ร้าน
ที่ที่หน้าตึกนะหน้า
หน้าตึกหน้าตึก
คือเขาเป็น
ตึกนะ
อพาร์ตเมนต์ของเรา
ผู้ที่
ครับ
เช่าเช่าอพาร์ตเมนต์เราอยู่แล้ว
ฮะ
ครับ
เขาก็เปลี่ยนแนวไปเลย
เราก็มองว่าเอ๊ะทำยังไงจะจะให้เขาเลิกทานได้นะครับ
อืม
เอ่อ ก็นี่แหละฮะเป็นหนทางหนึ่งเป็นแนวทางช่องทางที่จะยุติการดื่มสุราก็คือ
อ๋อ ก็เขาเรียกว่าไอ้พื้นที่ที่มันว่างๆที่เขามานั่งพักนั่งเล่นหน้าหอเนี่ย
ให้มันมาดื่มชาซะ อ่า ใช่ฮะ
ก็ขายชาซะเลย
ฮะ
เป็นกุศโลบายอย่าง
อืม
อ่า
ดีเลย
ก็อัลฮัมดุลิลละห์เอ่อกอบกับแหมก็เป็นช่องทางที่คือเดิมทีเดียวก็เอาในกลุ่มในเพื่อนๆนะน้องๆมาช่วยทำ
อืม ครับ
ครับ
แล้วก็มันก็แตกเริ่มเรียนรู้ไปออกงานอีเวนต์บ้างอะไรบ้างนะตอนนั้นชาชักกำลังเป็นที่
เออ ออกอิเวนต์ด้วยนะ
ต้องการของอ่าอีเวนต์อัลฮัมดุลิลละห์ก็แตกลายออกมาเรื่อยนะได้ไปอยู่ตามห้างบ้างอะไรบ้าง
ครับ เห็นว่า เห็นว่าสร้างงานด้วยเนี่ย
ครับ
สร้างงานยังไงครับ?
ผมว่าการ การประกอบอาชีพนะฮะกิจสร้างทำกิจการอะไรก็ตามเนี่ยถ้าเรามีเจตนาที่ดีเนี่ย เอ่อเราเองทำงานเด็กกำพร้า
ครับผม
นะฮะ
จารย์กินไปด้วยครับ ทานไปด้วย
ครับ
ครับ
ครับครับ
ผมครับ
อาจารย์ไม่ต้องพูดเยอะอาจารย์กินไปเรื่อย
เรา
วันนี้กินเลยนะ
เราได้ไปพบเห็น
ครับผม
นะเด็กกำพร้าหญิงม่ายที่ยากลำบาก
ๆฮะ
ครับ
ครับ
ก็คิดอยู่เสมอว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเราต้องต้องช่วยเหลือเขาแน่นอนน่ะนอกจากปัจจัยเอารายได้เอาเอาปัจจัยเอาเงินไปให้เขาเอาข้าวสารอาหารแห้งไปมอบให้กันแล้วเนี่ย
อืม ครับ
การให้อาชีพ
ก็สำคัญ
ให้เบ็ดดีกว่าให้ปลา
อืม
นี่แหละ
นะพวกเราย้ำอยู่เสมอ
ให้เบ็ดให้ปลา
อ่าดีกว่าให้ปลาเพราะนั้นก็จึงชวนเขา เอ่อมามาทำงานไหม
อืม
หรือเขาฝากมา
ครับ
เด็กกำพร้าด้วยนะฮะตั้งแต่อายุสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ในขณะที่เรียนพิเศษไปด้วยกศน.บ้างแล้วก็ได้ทำอาชีพไปด้วย
ครับ
ผมจำได้ว่าเด็กแรกๆมาก็ทำเสิร์ฟอาหารเสิร์ฟน้ำแล้วก็เช็ดโต๊ะ ก็ค่อยๆค่อยๆพัฒนานวดแป้งตีโรตีนะฮะ ปรากฏว่า
หวงหวงสูตรไหม
ไม่ห่วงฮะ
คือลูกลูกน้องมาเด็กกำพงกำพร้ามาเนี่ย
ครับ
สอนเลย
สอนเลยบอกผมบอกเสมอรุ่นพี่คุณต้องสอน
ชงชาให้อร่อยทำยังไงเพราะจริงแล้วสูตรชาเขาจะหวงกันนะ
อ่าฮะ ครับก็เราเราไม่ห่วงฮะ
อืม
แล้วบอกด้วยซ้ำไปนะ บางครั้งน้องๆที่อยากมีงาน โรงเรียนสถาบันมัสยิดจะเอาไปทำเอาไปเลย
เชิญเลยได้เลยให้
อืม
เอาไปทำนะเพราะ
คุณให้ของไป
ครับ
ตอบทุนให้ไปขายกัน
ครับ
ไปขายกันเลย
เลย
อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ
อืม
ดีมาก
เอ่อร้านเราจุดเด่นอย่างที่ว่าแหละฮะชาหอม
เดี๋ยวนะเออผมจะถามกันว่า
ว่า
ร้านชื่อร้านชาหอมแต่ว่าเอาสเต็กมาให้พวกเราทานแล้ว มีน้ำผลไม้ด้วย
ครับ
มีมีมีชาละที่แน่ๆนะครับ
อ่า
จุดเด่นของร้านคืออะไรครับ
จริงๆแล้ว
พอดูดูจากเมนูแล้วเนี่ยอาหารเยอะมากนะครับนะมีมีอาหารจานเดียวนะครับ
ครับ ฮะ ครับ
เรียกว่าที่ร้านพวกอาหารตามสั่งเขามีกันเต็มไปหมดเลยนะครับเนื้อผัดน้ำมันหอยข้าวไข่จงไข่เจียว
ฮะ ครับ
แล้วก็มีพวกเอ่ออาหารฝรั่งใช่ไหมฮะสเต็กเฟรนช์ฟรายสลัด
ครับ
มีโรตีมีมัตตบะ
เดิมทีเดียวเนี่ย
ครับ
มีมีชานะเป็นหลักชาร้อนเด็กนักศึกษาด้วยวัฒนธรรมการกินของชาวใต้อ่าซึ่งที่นี่เป็นแหล่งต้องยอมรับว่าอ่าพี่น้อง
ครับ อ่าครับ คือเรียกว่าลูกค้าลูกค้าส่วนใหญ่เป็นชาวใต้
อ่าชาวใต้มาเยอะเขาก็จะกินชาเป็นหลักนะชาร้อนเนี่ยนะเอ่อเราก็จะมีเมนูชาโรตีนะ
ครับผม ชา ครับ ครับผม
แล้วก็น้ำน้ำปั่นน้ำผลไม้ซึ่งจุดเด่นของเราเนี่ยจริงๆนักศึกษาเขาเรียนรู้เรื่องโภชนาการเนี่ยเขาจะทราบดีว่า
อืม
เอ่อเราใช้ผลไม้สดฮะ
อืม
ครับ
ผลไม้ส้มก็เป็นส้มแท้ๆสับปะรดส้มแอปเปิ้ลเอา
มะนาวแท้ๆ
อ่ามะนาวต้องแท้จะแพงเท่าไหร่ก็
ก็ต้อง
ลูกละห้าบาท
ก็แท้ ลูกละห้าบาทก็ต้องใส่
อ๋อ
ครับ
นะครับซึ่ง
เน้นที่คุณภาพ
ซึ่งฮะคุณภาพของอาหาร
แล้วขายแก้วละสิบบาท
เออยี่สิบบาท
อ๋อยี่สิบบาท
อืม
ยี่สิบ ยี่สิบห้าผลไม้ปั่นเนี่ยก็ราคาราคาพื้นๆธรรมดาธรรมดานะครับแล้วแต่ว่าให้มีคุณภาพนะราคาที่เด็กนักศึกษาสามารถทานได้
อืม ครับ อืม อืม
คุณห้องครับยี่สิบห้าบาท
นะครับ
ยี่สิบห้าบาท
อ่า
อืม
ครับ
คุ้มจริงๆคุ้มจริงๆ
นะ เรามีความหลากหลายคือมาที่นี่จบกิน
หลังจากนั้น
ครับ
เอ่อก็ เรามาขยายร้านก็คิดว่าเอ๊ะจะทำยังไงให้ให้สอดคล้องกับโต๊ะโต๊ะนี่ก็สามสิบโต๊ะเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ก็ก็มากในขณะที่
ตอนนี้มีกี่โต๊ะนะสามสิบโต๊ะเหรอฮะ
ครับผมนะก็คือทานชานี่เขาจะนั่งนานเราเราเรา
คือตรงนี้ตรงนี้มันคือมันเป็นแหล่งคนพลุกพล่านด้วยนะ
ครับ
คนเยอะด้วย
อืม
แล้วก็ เวลาคนตกเยอะๆเนี่ยเต็มไหมสามสิบโต๊ะ
บางทีต้องเสริมโต๊ะนะโต๊ะที่ตั้งอยู่ข้างๆนะเอาไปเสริมนะฮะเพราะเนื่องจากว่าเขามาตั้งใจมาแล้วเนี่ย
อืม ครับ
ลูกน้องเนี่ยเด็กๆพวกเราเนี่ย ต้องคือสอนอยู่เสมอว่าถ้าเขามาอย่าให้เขาผิดหวัง
ต้องบริการเลย
ในงานบริการเนี่ย รอช้านิดนึงบอกว่าช้าสักนิดนึงแต่ว่า
คือ
ได้ทานแน่
คืออาหารเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการควบคุมคุณภาพ
ครับ
ตั้งแต่การจัดซื้อวัตถุดิบ
อ่า
การคุมสต็อกนะแล้วก็การ เรียกว่า คุมคุมรสชาติให้อยู่
ครับ รสชาติ
ครับ
ใช่ครับ
ตลอดเนี่ยคุมเองเลยป่ะฮะ
นะ เอ่อผมเนี่ย
ครับ
ลูกน้องเนี่ยแรกๆเขายังสงสัยว่าเอ๊ะบังมาทำไมต้องสั่งสั่งเปลี่ยนไปนู่นเปลี่ยนไปนี่เสมอเนี่ยเพราะว่าเราต้องชิมบ่อยๆอ่าเพราะถ้าไม่ชิมเลยเนี่ยไม่รู้ว่าลูกน้องเอ่อเขาเนี่ยจะชงมาตรฐานได้เท่าเดิมหรือเปล่า
อืม อืม ครับ เดี๋ยวผมถามนะเพราะว่าจริงๆแล้วบังโรชิตเนี่ยไม่ใช่คนที่อยู่เติบโตมาในแวดวงของตระกูล
ค้าขาย
โภชนาการทั้งหลาย
ครับ
ไม่เหมือนอย่างบังมุฮัมมัด
อืม
นี่เขาเป็นพวกตระกูลอาหาร
ครับ
พ่อผมทำอาหารนะเออขาย
นะ อ๋อ
คือ
ข้าวต้มปลาไง
คือทุกวันเนี่ยคุณรุชิตก็ต้องดูแลต้อง ต้องอะไรนะต้องควบคุมเรื่องรสชาติตลอดแต่มีมีมีระบบควบคุมอีกชั้นนะฮะ
ไม่ ที่ผมอ่า คือ
ภรรยาควบคุม
ภรรยาควบคุมภรรยาเนี่ย
อ่า
เอ่อ
ควบคุมเขา
เออใช่ใช่
คือ คือนานๆนานๆ
ที่รู้เนี่ยเพราะว่าโดนควบคุมเหมือนกัน
อ่า
อ่าอันนี้
เอาแล้ว
ใช่ไหม
เอ่อผมไม่ต้องตอบ
บรรยากาศกันเองมากครับวันนี้ท่านผู้ชม
อ่า ให้สบายๆครับ
เพราะว่าเพราะว่าอย่างที่เรานั่งอยู่เนี่ย
ใช่ครับ
อยู่ครบเลยครับ
อยู่ข้างนอก
อ่า
อยู่ครบเลยครับ
วันนี้วันนี้ภรรยามาคุมไหม
อ่าอันนี้ก็
มานั่งอยู่เอาก็เอาลูกเอาลูกมาลูกมาได้ลูก
<laughs> พูดไม่ออกครับ
ไม่ที่ผมถามเพราะว่าบางทีเนี่ยหลายคนเนี่ยมาทำมาจับธุรกิจ
ได้ลูก
ครับ
นะอย่างตัวเองเนี่ยก็ได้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 ตัวมาจับธุรกิจเกี่ยวร้านอาหารเนี่ย
ครับ
แล้วเราไม่ได้คนที่อยู่ในแวดวงนี้มาเนี่ยมันเหมือน
อืม
ใช่
กับมาเริ่มต้นเรียนรู้ใหม่หมดเลยไง
ฮะ
ใช่
นะกว่าจะลงตัวกว่าจะซื้อของเป็นกว่าจะคุมสต็อกได้เนี่ย
อืม ครับ
มันต้องเรียนรู้
ครับ
อันนี้ก็
อ่าถ้าคือจะมีเชื้อมาเนี่ยโอเคไม่เป็นไร
ก็จะมีมีน้องทีมที่ทำอยู่ลูกเขยนะที่ดูแลอยู่ลูกสาวลูกเขยนะฮะคอย
ครับ ครับ อืม
คอยควบคุมดูแลเรื่องบัญชีเรื่องต่างๆเนี่ยเพราะว่าผมผม
ครับ
ก็หลังจากที่เรามาทำระยะหนึ่งแล้วเนี่ย
ครับ
ควบคุมค่าใช้จ่ายแล้วรักษาระดับคุณภาพ มาตรฐานให้ได้เนี่ย
อืม
ในขณะที่ ลูกค้าเนี่ยถ้ามาพอสมควรพอประมาณเนี่ยถือว่าเป็นการสร้างรายได้ที่ที่ยอดเยี่ยมทีเดียวนะถ้าไม่เชื่อลองถามร้านน้ำใสไฮโซดู
อืม
อ่า
อืม
ก็คำนี้แล้ว
อันนี้ไม่ต้องถามแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวหลังไปเลยไปคุยกับรายการเลย
จะไปจะไปจะไปตลาด
ครับ
นะครับ อุปสรรคคืออะไรครับ
เอ่ออาหารเนี่ยนะร้านอาหารเนี่ยผมว่าหลายหลายคนรู้ดีนะเชฟเออบุคลากรเนี่ยสำคัญที่สุดนะฮะลูกน้องเนี่ยฮะ
ทำอาหารเนี่ย ครับ ครับ คือคือเชฟเลยพ่อครัวเลยอย่างแรก
อ่าใช่ฮะ
หัวใจเหมือนกันนะ
ใช่ไหมครับ
เอ่อคนคน
หัวใจ ความ
ถ้ามี
ที่
อร่อย
คนเก่งๆอยู่อยู่เขาออกไปเนี่ย
ครับ
อืม
แล้ว
เดี้ยงเลยนะ
ครับผม
ก็ถึงได้คิดว่าเราเราสร้างคนของเราขึ้นมาเด็กของเราขึ้นมาเนี่ยจากเด็กกำพร้าที่เขาไม่เป็นอะไรเลยนะ
ขาดตอน ครับ
ครับ
ในขณะที่เขาเรียนไปด้วยแล้วเขาก็เอ่อสร้างอาชีพให้เขาด้วยกับการทำงานนี่แหละ
ครับ
นะถึงแม้ว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาจากเราไปเขาอยากจะไปเปิดเป็นร้านของตัวเองซึ่งเราไม่ได้จะจะห้ามอะไรผมเองรู้สึกจะจะอิ่มอกอิ่มใจด้วยซ้ำไปดีใจด้วยซ้ำไปว่าเด็กที่เราเราเลี้ยงมาเราสร้างเขามาเราช่วยกันเนี่ย
ใช่ ครับ สร้างมา ครับ
ฮะ
แล้วเขาเติบโตมีคุณภาพแล้วสามารถที่จะไปสร้างกิจการของเขา
ครับ ชิ้นงานของเขาเอง
เนี่ยนั่นคือสุดท้ายที่ถือว่าให้เบ็ดดีกว่าให้ปลาจริงๆ
ครับผม
อืม
ใช่ ๆ
เขาได้ไปต่อยอดเลี้ยงเลี้ยงแม่ของเขา
ครับ
เลี้ยง
คนในครอบครัวเขาอะไรเงี้ยนะ
น้องๆที่เป็นกำพร้าอยู่
ครับ
นะ
อย่างร้านที่อยู่ในซอย ห้าสิบสามเนี่ยเป็นร้านเป็นร้านเดียวป่ะหรือว่ามีที่อื่นด้วยครับ มีสาขาอื่นไหม
อ๋อยังมีอีกบ้างนะครับเล็กตามห้างบ้างเล็กๆน้อยๆเพื่อ
ครับผม
เป็นเป็นเป็นอีเวนต์หรือว่าอยู่ประจำ
อีเวนต์ก็มีแล้วอยู่ประจำก็มีนะฮะ
ตั้งตั้งใจจะ ร้อย สาขาไหม?
ตอนนี้กี่สาขาแล้วครับ
เอ่อ
<chuckles>
เนียดไว้ <laughs> ตั้งใจไว้
เนี่ย
ถ้าถ้าถ้ามีร้อยสาขาต้องหาคนช่วยอะ
อืม
ต้องหาคนช่วย
มันต้องอย่างนั้น
อ่า
อย่าเอ็ดไปเพราะนั่งคุมอยู่ข้างนอก
อ่า
สองสามสี่
นี่เขาส่งลูกชายมาคุมเนี่ย
แล้วก็ อ่า
อ่า
อ่าอันตีมัด
เอาแล้วอย่างสาขาอื่น
นะ
ว่าเหตุ
เป็นชาว
อย่างสาขาอื่น สาขาอื่นเนี่ยใครดูแลฮะ วิ่งเองป่ะ
เอ่อสาสาขาอื่นเนี่ยฮะเอ่อก็จะมีลูกชายบ้างแล้วก็ตัวผมเองนะครับก็หมุนเวียนกันไปแล้วก็จะมีควบคุมด้วยบัญชี
ครับ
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 นะที่ที่เราเอ่อดูสต็อกเป็นเป็นหลักนะครับ
ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมคงจะมีคำถามแบบเดียวกับผมนะครับว่า งานเด็กกำพร้าก็เยอะ
ครับ
นะครับ งานยะตีมก็แยะ
อืม
งานกิจการที่ต้องวิ่งดูเอง แบ่งเวลายังไง
อ่า
ก็การจัดสรรเวลาเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยใช้
อืม
อ่า
ให้คุ้มค่า
ครับ
อืม
บางครั้งเนี่ยเรานอนดึกนะทำรายการกันอัดเทปบ้างอะไรบ้างเนี่ยมาแล้วก็มาอยู่ที่ร้านนี่อีกผมกลับไปบางทีเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ฮะ ครับ ครับ อืม
เช้ามาก็เพิ่งตื่นแล้วเนี่ยหัวรุ่ง
อืม
การวางเวลาเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราจัดให้เหมาะสมเนี่ยมันก็
ลงตัวนะ
ลงตัวแล้วไปด้วยกันได้
ครับ
นะครับแต่ก็ไม่อยากจะให้มันมันมากสาขาแล้วมันก็จะด้อยคุณภาพ
นะ
ครับ
ควบคุมไม่ถึงเนี่ย
อืม ครับ
ไม่ไม่ถึงถ้าจะโตตัวอย่างช้าๆแล้วก็มั่นคงผมว่าอย่างนั้นนะครับหรือเราสร้างในคนในครอบครัวเนี่ยให้ให้มีคุณภาพแล้วก็ไปควบคุมอีกที
อืม
แต่ผมผมเท่าที่เห็นมาเนี่ย
ครับ
คุณประชีตเนี่ยทำงานให้กับมูลนิธิเนี่ยมากกว่างานของตัวเอง
อืม
ทุ่มเท
เออมากไปฮะมากไปที่คุณพูดนะมากไป
ผมเห็น แต่ไม่แต่เท่าที่สัมผัสนะฮะแล้วก็แต่ที่ส่วนที่เขาได้นั้นคือร้านเขาขายดี
อัลฮัมดุลิลละฮ์
อัลเลาะห์ให้กับเขา
อืม
ครับ
แม่
บางทีเขาไม่ได้อยู่เนี่ยก็งานก็รันไปได้อะไรไปได้บางที
อยากได้อย่างเขาไหม
ฮะ
อยากได้อย่างเขาไหม
อินชาอัลลอฮ์ครับอยากได้
มาทำให้เยอะๆ อย่าอย่าไปเฝ้าร้านไฮโซมาก
อ่า อ่า
แต่จริงๆแล้ว
ครับ
จริงๆแล้วจริงๆแล้วรวมทุกคนเนี่ยก็
พวกเรา
ฮัมดุลิลละ
เราทุกคนเนี่ยคือทำงานให้กับมูลนิธิเนี่ยเยอะกว่างาน
ใช่ใช่
บางทีคุณรุชิตไปใต้สี่วันห้าวันเจ็ดวัน
ตัวเองคนอ่ะ อ่า อืม
ร้านก็ยังเดินรันขึ้นไปได้
ยังอัลลอฮ์เรียกว่าอัลลอฮ์ช่วยดูแลให้นะ
ช่วยดูแลให้
เอ่อ
ดูแลให้
นะ
ก็จำจำในเอ่อเอ่อคุณอิซอมนะฮะ
กิจการยังไปได้อยู่ อ่า
วันนั้นที่คุยกันเอ่อก็ดูเรื่องซีเรียดูเรื่องพี่น้องที่ยากลำบากเนี่ย
ครับครับ
ก็ก็บอกให้ฟังคุยกันนะนะฮะก็ได้ความคิดว่าเนี่ยเราให้เราช่วยงานศาสนาเราช่วยเหลือเด็กกำพร้าเราทำงานศาสนาเนี่ย
ครับ
ครับ
เอ่ออัลลอฮ์จะดูแลรักษากิจการของเราธุรกิจของเรา
อืมมั่นใจฮะ
อืม
นะฮะ
มั่นใจ
เออก็ก็ถือเออผมก็เออให้ความคิด
ถึงว่าแหละเพื่อนผมจะมาอยู่ยาตีมเนี่ยไม่กลับบ้านเลยสิบแปดวัน
เอ่อมีบ้างมีบ้าง
อ่าอัลลอฮ์ดูแลบ้านให้
แปดวัน
อ่าครับ
ครับ
จริงแม่อาจารย์
กลับ มาอยู่มาอยู่สิบแปดวันไม่กลับบ้านครับ
แปดวัน
ครับ
จากข้างหลังนี้ครับ
วันวันจะกลับเนี่ยผมต้องไปส่งเพราะว่าไม่งั้นเข้าบ้านไม่ได้
ครับครับ
กุญแจหายไปแล้ว
คุณแจ
แจหายก็ฟังแจแต่ลบสถิติแล้วจากสิบแปดเป็นยี่สิบห้าวัน
ครับ
อ๋อมีมีมี
<laughs>
อ๋อ
สถิติแล้วนะเออเรื่องเรื่องครอบครัวไว้ทีหลังก็ได้
ที่บ้านผมฟังอยู่แบบ คือมันเรียกกันเองมากบรรยากาศแบบกันเอง
ครับ
ครับ
มา
มีอะไรที่จะฝากถึงท่านผู้ชมแบบว่าที่เป็นเป็นการให้ความให้ความรู้เนี่ยวันนี้มีกูรูเรื่องเรื่องร้านอาหารมาอยู่ด้วยนะครับ
ครับเออ
ถ้าหากว่าคนเราอยากจะเปิดร้านอาหารเพราะวันนี้ ในขณะที่เราคุยอยู่เนี่ยมีหลายคนบอกว่ามีความรู้เรื่องทำนั่นทำนี่แต่อยากจะมีร้านนะครับอย่างวันก่อนผมเปิดร้านอย่างนี้ว่าอยากมีร้านอย่างนี้บ้าง
ครับ อืม
นะทำนั่นเป็นทำนี่เป็นอยากมีร้านนี้บ้างแต่ว่าไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง
ครับ
ไม่รู้จะหาทุนยังไงไม่รู้จะเริ่มต้นคิดในเรื่องของการหางบประมาณยังไงอะไรเงี้ยนะครับพอจะมีแนว นะครับสำหรับคนที่ดูรายการอยู่แล้วอยากจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเป็นกิจการตัวเองเนี่ยทำยังไงครับ
ครับ ผมว่าเอ่อคนเราเนี่ยมองไปที่ปลายทางเลยคือความสำเร็จนะ
อืม ครับ
เราก็มองว่าทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์เนี่ย
อืม
จะสำเร็จได้อย่างไรถ้าอัลลอฮ์ไม่ช่วยเหลือหรืออัลลอฮ์ไม่ทรงกำหนด
ครับ
เอ่อ ก่อนที่จะทำอย่างอื่นนะให้ให้ตรวจสอบตัวเองก่อนเลยนะครับว่าเราจะทำธุรกิจนี้ได้ไหม
อ่า
เอ่อขอดุอาต่ออัลลอฮ์นะฮะตั้งใจให้ดีแล้วก็มาหารายละเอียดข้อมูลต่างๆเนี่ยต้องมีให้เอ่อผมเองชงชาไม่ไม่เป็นเลยไม่เคยชงชากาแฟเนี่ยไม่รู้ว่าเอ๊ะชงกาแฟเขาต้องลวกแก้วนะถ้ากาแฟร้อนเนี่ยเพื่อให้ความร้อนเนี่ยมันรักษาอยู่ได้นะ
อืม อืม
เอ่อไม่มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเลยแต่ว่าพอ พอเริ่มที่จะทำเนี่ยก่อนจะทำก็ก็เก็บข้อมูลหารายละเอียด
มันมาเอง
search เลยฮะหาข้อมูลแล้วนี่มากมายเลยฮะข้อมูลในในไปเปิดดูสิชาชักทำยังไงนะฮะวิธีการชงชาทำชากาแฟสดเนี่ยทำอย่างไรสเต็กทำอย่างไรมี
ความรู้มันเริ่ม อืม มีหมดถามใครนะ
อ่า
ถามกูกูกูรู
กูรู
Google
Google
Google บอกหมด
ก็มีหมดฮะ
นี่ผมขายไอติมเนี่ย
ครับ
ตักไอติมมาปุ๊บไอติมละลายกลิ้งบนถ้วยเลย
ครับ
อ๋อเราเพิ่งรู้ว่าเวลาขายไอติมเราต้องเอาถ้วยแช่ตู้เย็นไว้
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันมันเป็นรายละเอียด
อันนั้นมันคือรายละเอียด งาน
อืม
งานด้านร้านค้าร้านอาหารเนี่ยเป็นงานบริการการ service เนี่ยนะครับเอ่อนอกจากรักษามาตรฐานของสินค้าแล้วเนี่ยนะครับอาหารรสชาติอร่อยแล้วผลไม้มีคุณภาพ
อืม ครับ
ครับ
สดๆแล้วเนี่ยนะครับความสะอาดแล้วก็การรักษามาตรฐานงานบริการลูกน้องนะการแต่งกายความสะอาด
ครับ
การพูดจากับลูกค้าการต้อนรับก็สำคัญมาก
ครับ
การดูแลเอาใจใส่ทั้งหมดเนี่ยนะ สุดท้ายเนี่ยเรื่องของการทำบัญชี
โอ้โฮสำคัญ
ต้องทำ
สต็อกสำคัญเลยนะ
สต็อกบัญชีเนี่ย
อืม
ที่สุดแล้วเนี่ยตรงนี้นะฮะเดือนนี้จะได้กำไรเท่าไหร่จะขาดทุนเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายตรงไหนมันควรจะลดลงมาแล้วก็รายได้ควรจะเพิ่มขึ้นได้ตรงไหนทั้งหมดเนี่ยนะฮะมันต้องไปคำนวณตอนสิ้นเดือนต้นเดือนเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ ครับ
อ่านี่นี่คือสำเร็จหรือไม่สำเร็จอยู่ที่เรารอบคอบหรือไม่ การบริหารคนพูดจากับลูกน้องสำคัญด้วย
บางมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มี <laughs> ไม่มีไม่มีอะไรเพิ่มเติม
ฮะ เหมือนกันไหม เหมือนกันไหม
หืม
บริหารคน
เหมือนกันฮะเหมือนกัน
อืม ใช่ไหม
ครับ
สำคัญคือสต็อก ทำบัญชีป่ะครับที่บ้าน
ก็ทำบัญชีนะ
ที่บ้านแม่บ้านทำใช่ไหมครับ
มีอยู่สองบัญชีครับ
สองบัญชีเหรอครับ
อ่าบัญชีซ้ายกับขวา
อ๋อนั่น
โอ
คือคือไม่
เลยครับ
้
บัญบัญบัญชีบางทีบางทีที่บ้านกับบัญชี
แนะนำหน่อยแนะนำหน่อย นอกบ้าน
ท้ายรถ
อ๋ออย่างนั้นเลย
ท้ายรถ
ตั้งร้านของเอ่อน้ำใสไฮโซเหมือนก็อยู่ต่างประเทศ
อ๋อ ยังไงครับ
ไงฮะ
มีหลายภาษา
อาเซียนเลย
นี่คุณเราจะคุณจะไปร้านผมแล้วใช่ไหมเนี่ย
หลายภาษามาก มีกัมพูชามีพม่าหลายภาษา
อ่า ครับ เอ่อ
เหมือนก็อยู่ต่างประเทศ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปทำตามรอยที่นู่นนะ
ครับ
<laughs> วันนี้เอาร้านชาหอมให้รู้เรื่องก่อน
อ่าครับ
อาชาหอมก่อน
ก็
อืม
อยากจะ เชิญชวนนะครับถ้าผ่านมารามคำแหงห้าสิบสามนะครับ
ครับอ่าครับผม
อ่า
ข้ามสะพานนะฮะมัสยิดเนี่ยอยู่ขวามือพอข้ามสะพานมาเนี่ยตรงมาเห็นจะเห็นเอ่อ
อืม
Convenience Store เอ่อ Family นะฮะอยู่ซ้ายมือนั่นแหละครับร้านชาหอมติดกันเลยนะครับ
ครับ ครับ เปิดทุกวันไหมฮะ
เปิดเอ่อหยุดวันจันทร์วันเดียวนะครับ
อืม
ทำงานต้องมีวันหยุดนะฮะเพื่อให้
อยู่วันจันทร์อืมวันจันทร์นะฮะ
มีคุณภาพนะครับนะ
ครับ พี่น้องจากต่างจังหวัด มาพักแถวซอย ห้าสิบสาม หรือว่าใกล้เคียง
แวะมาได้
ครับ
นะฮะ แวะมาได้
อืม
เหมือนกับว่าท่านไปร้านอาหารดีๆร้านหนึ่งเลยแหละนะครับอย่าคิดว่าโอ้ร้านชาหอมอยู่ริมถนน
ครับ
พอลงปุ๊บ เข้ามาข้างใน โอ้โห ในข้างในเนี่ยเป็นร้านอาหารดีๆร้านหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ แล้วก็บรรยากาศของร้าน รสชาติของอาหาร อ่า รับรองว่า เอ่อ ไม่แพ้ร้านอื่นๆทีเดียวนะครับ นะแล้วเจ้าของร้านเนี่ยดูแลกันเอง
ครับ
อย่าง อย่างแม่บ้านลูกหลานเขาก็มาคอยมา
ครับก็ดูแลลูกค้า
นะคอยมาอยู่คุกคี แล้วก็เรื่องของการบริการสำคัญนะฮะ
ครับ
เอ่อ มี จุดมุ่งหมายในการทำร้านชาหอมไปถึงไหนครับ มอง มองอนาคตว่ายังไงฮะ
ก็อยากจะไปให้ไกลแหละครับเพราะเนื่องจากว่าธุรกิจเนี่ยนะทำดุนยาให้มีประโยชน์ต่อโลกหน้าโลกอาคิเราะห์ด้วยนะเมื่อทำมากได้มากซะกาตก็จ่ายได้มากช่วยพี่น้องสงสารเด็กกำพร้าก็ต้องทำให้หนักนะฮะ
ครับ ครับ อืม
แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องระมัดระวังว่าถ้าโตเร็วไปจะเกิดปัญหาหรือเปล่านะตรงนี้
ครับ
ก็ให้รอบคอบนะฮะสักยี่สิบสาขาก็อินชาอัลลอฮ์นะครับ
สี่ปีที่ผ่านมาถึงตอนนี้เนี่ยเรียกว่าโตเร็วหรือโตช้าครับ
ไปพอดีพอดีฮะ
ดีพอดีนะกำลังดีนะอืม
พอดีพอดีฮะ พอดีพอดีคิดว่า
แต่เราแต่เราเองเราก็เห็นเห็นการพัฒนาการเขาที่ ไปแบบนิ่งๆเรื่อยๆนะครับ ผ่านมาแต่ละเดือนก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลง
ใช่
นะค่อยเป็นค่อยไป
ครับ
นะครับแล้วก็เอ่อเรียกว่า ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่มั่นคงนะอินชาอัลลอฮ์นะครับที่ที่เท่าที่เห็นนะครับก็หวังว่า
อินชาอัลลอฮ์
เอ่อตำรวจอิบนุเอาเนี่ยครับ
ครับ
ที่ที่เราได้มาคุยกับทางคุณดุรชิต ส่วนดีซึ่งเป็น ประธานฝ่ายสงเคราะห์เด็กกำพร้าของเราเนี่ยนะครับท่านก็ได้ได้มุมมองในการทำธุรกิจนะครับแล้วก็ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยอยู่ที่การที่เราตั้งตั้งเป้าหมาย
ครับ
แล้วก็การ control
ครับ
การการควบคุม โดยที่ ไม่ลืมที่จะ มอบหมายต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็พบกับการทำงานเพื่อสังคมไปด้วย
ครับ
สุดท้ายนี้ครับ ไหนๆก็ท่านมานั่งแล้วก็อยากจะให้ฝากอะไรสักเล็กน้อยก่อนนะครับแล้วก็เจ้าของร้านนะครับได้ฝาก
ครับ
ก็
เชิญครับ
การการค้าการขายเนี่ย อ่า อยากจะให้พี่น้องนั้นมาร่วมทำการค้า เพราะว่าอิสลามนั้นสนับสนุนทำการค้า แล้วก็ความจริงมุสลิมเราเนี่ยไม่ค่อยทำการค้าเท่าไหร่
ครับ
อืม
แต่ว่าต่างศาสนิกเนี่ยเขาทำการค้ากันอยากให้พวกเรานั้นมาเน้นมาทำการการค้าให้มากขึ้น
ครับ
นะครับ แล้วก็ศึกษางานให้อย่างจริงจังอินชาอัลลอฮ์ครับ
ครับ
จะประสบผลสำเร็จครับจากการขอดุอาด้วยครับ
ครับผม
ครับ
ครับ
บางชีครับ
ผมในฐานะที่นะดูแลเรื่องเด็กกำพร้าลงไปภาคใต้เที่ยวนี้ก็เห็นความยากลำบากมากมายนะฮะอยากจะให้พวกเราเนี่ย
อืม
ทำธุรกิจมากๆผมยังจำคำแบบปาได้นะยิมุสตอฟายอแมที่ปัตตานีตอนนี้เป็นเถ้าแก่ใหญ่โตแล้วฮะสร้าง
อืม อืม
เอ่อเขาทำธุรกิจเพื่อจะนำรายได้มาสู่กระบวนการในการสงเคราะห์
ครับ
นะ
อืม
ซึ่งซึ่งทำให้ผมเองซาบซึ้งแล้วก็ประทับใจมาก
อืม
เอ่อผมก็ได้เห็นต้นแบบหลายๆท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะเราเราควรจะได้สะสมเสบียงความดีด้วยกับการทำธุรกิจ
ครับ
นี่เป็นช่องทางหนึ่งเลยที่จะสะสมความดีได้ด้วยกับการเอ่อเมื่อเรามีปัจจัยแล้วเราก็สามารถสะสมเสบียงไปสู่อาคิเราะห์ได้อย่างได้อย่างสบายได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนะอินชาอัลลอฮ์นะครับ
ใช่ครับ ครับผม
ครับ
อาจารย์บัคครับเชิญครับจะมากินครับ
ก็
สักหน่อยนึงฮะขยันและขยันดีนะครับ
อยากจะบอกว่ารสชาติของอาหารอร่อยมาก
เป็นไงบ้างครับ
อร่อยมากสเต็กปลา
นะฮะ อร่อยนะฮะ
ครับ อร่อย
นะเอาละครับวันนี้นะครับตอนเรามาต้องขอขอบคุณนะคุณรุชิตสุวรรณดีเจ้าของร้านชาหอมซอยห้าสิบสามรามคำแหงห้าสิบสามแล้วก็มีสาขาที่ เอ่อ
บิ๊กซีออนนุช
บิ๊กซีอ่อนนุชนะครับ
ครับ
แค่นั้นสองสาขาก่อน
ครับ
บอกแค่นี้ก่อนไม่กล้าบอกเยอะเดี๋ยวคนไปเยอะนะครับนะแต่ว่าสาขาใหญ่คือที่รามคำแหงห้าสิบสามนะครับว่างหรือมีโอกาสเดินทางมากรุงเทพก็แวะมานะครับแล้วก็
ครับ น้อยๆก่อน
หากว่าบอกว่าดูจากยาตีมทีวีนะครับบอกกับพนักงานร้านนะครับเดี๋ยวเขาจะดูแลเป็นพิเศษเลย
ครับ
อินชาอัลลอฮ์
นะฮะนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับท่านที่ติดตามรับชมรายการและหวังว่า
ครับ
ตำรวจอิบนุเอาฟนะครับคงจะได้นำพาท่านไปสู่โลกแห่งการทำธุรกิจนะครับเป็นธุรกิจที่สะอาดธุรกิจที่นำไปสู่การทำงานเพื่อศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเป็นธุรกิจที่ต่อยอดทำให้อุมมะห์ประชาชาติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเข้มแข็งขึ้นนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับวะบิลลาฮิตตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ยาตีมทีวีครับ
إيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن.